ไปแล้ว เบาๆเบา ไปแล้วครับ ก็ ค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็น ไปแล้วครับ อันนี้ทีมโดรน ของเรา นะครับค่อยๆไปค่อยๆไปเพราะว่ามันมันจะเหวี่ยงครับ ใจเย็นๆเอาให้นิ่งก่อน
โอ้ยจ้าจ้า
ไปโน่นแล้วครับโดรน อ่าเราเรามาดูกันในกล้องนะครับว่าเราเราจะบังคับกันใน ตรงนี้ ว่าถึงตรงไหนแล้ว นี่คือการทำงานของทีมประชาชนนะครับ โดยทีม
หลังสุดท้ายนะพี่
ใช่ มีหมหันน้องแล้วก่อนพี่พอก่อนอยู่ไหนนะ
เจอไหมเจอไหม หลังไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอแผนที่ดู
เหลี่ยม เหลี่ยมสามแยก
โอ้ไปหรอก
ฮะ
แยก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไป
ระวังชนกันนะ
เออปีบินเจ็ดสิบสองเมตร
อ่ะเจอเจอบ้านหลังนี้นะ
เออเออ
ใช่ไหม
เออเออ
ด้านหลังนะ เอาลงแล้ว พี่พี่ดูมุมมัน
ตอนนี้โดรนก็ได้เข้าไป อ่าส่งอาหารช่วยเหลือพี่น้อง ชาวบ้านศพสายนะครับ หมู่หก นี่ก็อีกช่องทางนึงคือทางเรือนะครับ เราช่วยกันทั้งทางเรือนะครับทางน้ำทางอากาศเราไปหมด นะฮะ เดี๋ยวเราจะพักไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและให้กำลังใจ ขอบคุณครับ
เพราะว่ามันมันจะตัวนี้คือมัน มันบินได้นานใจครับ เรื่องสำรวจ เพราะตัวนั้นถ้ามันแบกนักมันจะอยู่ร้อยอากาศบ่ได้เหมือนครับเน้นคือไปวางปุ๊บกลับเลย
ไม่เอาไปได้เลยนะ เอออย่าเกลียดเลย
โอ้สั่งทำงานใช่ไหม ปีสาวเหรอ
ไอ้ขับใจสาวคณะสาวลิต แล้วคณะลิต
ประมาณ กิโลประมาณ
มาได้หน่วยงานรัฐเขาจะใช้เทคโนโลยีพวกนี้ของเนาะ
มัน มันเท่าทัน
เจ็บหัวคือมันช่วยได้
ใช่
คือสาธารณภัยเนี่ยแทบทุกอย่างเลยคือ
อืม
เขาจะอาศัยโดรนค่อนข้างเยอะ
ใช่ใช่
น้ำท่วมไฟป่าภัยแล้ง
ครับ
อุบัติภัยทางธรรมชาติ
เจโดน
หรือว่าแม้แต่ที่เป็นภัยจากมนุษย์
อืม
ช่วยได้เยอะ
อือฮึ ใช่ครับ
ถังน้ำมันไฟไหม้สารเคมีคือใจโดรนน่ะมันใจเยอะอะ
นะพี่
ใช่ครับ
แต่ว่า
ขอเสื้อฟรีจัง
เจ้าเจ้ายินดีเจ้า
เฮ้ยเรือเรือไปถึงนี่
จะแต่ว่าผมยังยังโพดดาอยู่ค่ะ ดาไอ้นั่นน่ะทั้งหมดหนึ่งสอง
พี่บิม
ฮะ
เรือเขาเข้าไปถึงอยู่นะ
คือแบบ
ไหน
ผมไปชวนเนาะมีคนมาเม่นผมผมคนชอบโซเชียลอยู่แล้วชอบไล่
เจ้า
เดี๋ยวก็ดูน้ำสะหน่อยนะเนี่ย
จะพันจะรอดเนี่ยสงสัยยังตั้งตั้ง
อืมก็เฮาก็เข้าไปแหมกะ
อ่า
กันแล้วกัน
จิเป็นหยังจิเป็นหยัง
ได้ได้
มันยอมบอกกันมาเถอะ
อ้น
หรือว่าเก้าอี้มัน
อ้น
ลอง
ยัง
ขอ
ดูก่อน
บอกอะไรกัน
เออเฮาเข้าไปก่อน
มันถึงบอกกันต้องบินกันมากันแบบนี้
ขออาหาร
เจ้า
เขายกเลิกไปแล้วเหรอ
ผมเป็นแล้ว
เขาเขาไปนั่นเขา
ชิด
เขายกเลิกไปแล้ว
เขายกเลิกห้ามทำแล้ว
เขากำหนดการมาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสามนาทีเนี่ย พอแล้วมา
ผมเป็นคนเหนือ
ลองลองยกชุดชุดเล็กดู
เจ้า
จบ
มัน
ปีจบที่ไหน
จบนาลีเจ้า
ปี
ปีปีหนึ่ง
ซีหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อ
รุ่นยุ่ยรุ่นในแต่ว่าตอนผมอะผมอะอยู่แต่ก่อนที่เรียนอยู่สีฟ้าอยู่แต่ก่อนคนโคกับนาลีเนาะ
เจ้า
อ่าจบที่สีหนึ่งที่คุบซิกแปม
เหมือนกันเจ้าเฮียนป้าครูแป้งเหมือนกัน
เออ เออ อะไรเลยแต่ก่อนนี้เขาบอกไปไปยังทักษิณเนาะ
เราต้องไปเดี๋ยวเดี๋ยวปีเดี๋ยวมา
สมัยสองเบา สามปีที่แล้วกับประชาหรือเบาละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ อ่าตำบลเออตำบลซบสายเนาะ ตำบลซบสายนะครับอำเภอสูงเม่นนะครับ
อันนี้ไลฟ์ช่องไหนคะ
ไลฟ์เพจผมนี่แหละครับ
แชร์
รฐรส เกิดสรรค์ครับ แชร์ได้ครับ เราอยู่กับสสเอิร์ธนะครับระยอง วันนี้เรามาสสเอิร์ธมาช่วย
เขียนยังไงนะ
รอเรือถอฐาน รอเรือสอเสือ ครับผม วัดเกิดสรรค์ก็เอิร์ธดอเกิด
โอ้ย
อ๋อเขาจะ
สอรอหัน อ่านี่นี่แหละครับนี่แหละครับ กำลังไลฟ์อุ้ย
ไม่ไม่กันนี่รถกันนี่เป็นจะได้มากับรถ
อ่า กำลังไลฟ์อยู่นะครับ
มากลับรถเหรอมาไง
โอเคนี่ครับ อันนี้โดรนสำรวจก็บินกลับมาแล้วนะครับโดรนสำรวจ ก็ขณะที่เรากำลังสำรวจอยู่ก็ยังมี ผู้มีจิตศรัทธา ได้เข้ามาช่วยเหลือนะครับในจุด
อันนี้ก็เป็นเครือญาติกับต้น
ศพสาย
เก่า
หมู่หก
อันนี้เอามาจากของจีน จากเมืองสองมาช่วยกัน
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่
สารโรดครับ
พี่สาโรจน์นะครับก็เป็นผู้ประสบภัยอยู่ที่หมู่
โอ้โหครับบ้านโซสายครับ
หมู่หกบ้านซบสายนะครับ
อู้ภาษาเหนือ ครับ
<laughs> อยู่บ้านซบสายเนาะตอนนี้ อ่าทีมโดน อ่าโดนลำไยก็กำลังจะขึ้น นำอาหาร
มันลงของใจได้ก็ไปได้ก็
เข้าไปมอบเพื่อกับ ผู้ประสบภัยตี บางทีเรือเข้าบ่ถึงนะครับเรือเข้าบ่ถึงเรือน้อยเข้าบ่ถึง เอากระแสน้ำบ่แป้เอาก็ใจโดนย่อน ลงหลังคานะครับ เป็นโดรนเกษตรลำนี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ซบสาย นะครับ อูเหมืองกำไทยกำหนอ สวัสดีอาจารย์นงรักด้วยนะครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขอบคุณมากครับ ตอนนี้เราอยู่กับสสเอิร์ธนะครับ และก็ทีมโดรนเกษตรจากจังหวัดแพร่ กำลังเอาอาหาร นะครับไปให้กับพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วม ริมแม่น้ำยมนะครับ ส่งกำลังใจให้กันได้นะครับทีมงานเราก็ช่วยเหลือกันตลอด นี่ก็มี ผู้มีจิตศรัทธานะครับอาสา นี่เข้ามาช่วยเหลือ ช่วยกันแพ็คช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับตอนนี้เราไลฟ์สดกันอยู่ นะครับ
แยกบ้านดีกว่า
อันนี้ลูกตังใดมาเนี่ยครับ
บางจีนเจ้า
วังจีนมาช่วย
มาจ่อยนี่ก่อน
อ๋อลูกวังจีนมาช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้า
ครับ
บางจีนเจ้า
อืมนี่ก็ผินทีมวังจีนมาเลย
เจ้าที่เมืองชิน
อ๋อ ก็วันนี้มีมีอะไรอย่างมาพ่องนะครับ
มีน้ำเปล่าเจ้าปลากระป๋องมาม่าเจ้าส่วนมากจะเป็นอาหารแห้งเนาะ
อาหารแห้งเนาะครับ
เจ้าแล้วก็
อ่าฮะ
ผัดไทย
ผัดไทยโอเค
ผัดไทยผัดซีอิ๊วค่ะ
ครับ อ่าตั้งหลังเขาก็แพ็กกันสดๆเลยเนาะ
ช่วยกันแพ็ค
ช่วยกันแพ็กกันสดๆกันเนี่ยครับ
ส่งเลยเจ้า
นี่สังจาดเหรอ
อ่ามีเรือนะครับมีเรือตัวนะครับวันนี้ มีเรือที่ว่าจะปะพะอ่า เข้าไปพื้นที่ แล้วก็โดนนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้เข้าได้ทุกจุดเนาะ ครับคนละไม้คนละมือครับปีน้องคนแปร ลูกวังจีนหมาจ่วย บ้านซบสาย หมู่หก นี่ก็มาอยู่กับสสเออจากพรรคประชาชนนะครับเดิมเป็นก้าวไก่ แต่มาเดี๋ยวนี้เป็นประชาชน
ของเบาวังน้ำบน
แวะไปบ้านป้ารมย่าวาดด้วยเนอร์ ครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลสบสายนะครับสถานการณ์น้ำตอนนี้ก็เริ่มลดลง อ่าเป็นที่ คลายกังวลได้บ้างนะครับแต่ก็ยังมีจุดที่น้ำท่วมลึกอยู่ ตรงที่ลึกที่สุดของหมู่หกนี่คือลึกสามเมตรนะฮะลึกสามเมตร ก็คือท่วมหัวท่วมแล้วท่วมอีกนะ เดี๋ยวเราไปดูทีมโดรนกันนะครับว่า จะขึ้นยังไงได้บ้าง ตอนนี้เราอยู่กับน้องอาร์มนะครับกำลังจะ บินโดรนขึ้นไป เนี่ยฮะ เอาละครับ อ่า เตรียมขึ้นแล้วครับ
นี่เราจำเลย
ตรงไปครับตรงไปครับ ไปเหี่ยวไปเหี่ยว
เออเปิดกับเปิดไล่หรอ
ตัวทีมโดรนครับ
มันจะเห็นหน้า อันนี้ไล่ไล่เราจะก็จะ
ไล่ครับ หัวลงบนลงหัว เขาก็ลุยอ่ะ นะน้องทีมโดน
นี่ไหนก็เจ้านี่ซบสายเนาะเจ้า
ครับ อู้เลยกะอู้เลยกะ
ปีปีอู้เลย
อู้เลยกะได้ยินใช้เสียงด้วยกะตอนนี้เขาอยู่ที่ชอบใจกะ
เจ้าตอนนี้เขาอยู่ที่ซบสายแต่เจ้า
โอเค ไอ้
เธอเอากระเป๋าโทรศัพท์มา
ฮะ
เธอเอากระเป๋าโทรศัพท์มา เธอไปแบ่งถือ
อ๋อพี่เบ่งถือโทรศัพท์
ไล่สดอยู่
ไล่สดอยู่
ปีนั่นมาให้
โทรศัพท์ปี
มันไล่สดอย่างนี้
ของปีนั่นนะ
แอบแอบหลัง เออแอบแอบหลังแอบหลังรถกันนั่นได้ก็เพราะว่า ผมจะมีอัพโหลดเข้าไปบ้านผมเนี่ยครับ
ได้เจ้า
ครับ สวัสดีครับ ครับแนะนำนี่นี่สอสอ
เดี๋ยวเดี๋ยวปีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เคยไล่ตั้งปีจริงว่ามันมีหอมก่อนเดี๋ยวปีจะถอยเข้าชิด เปิ้นเปิ้นเข้าใต้ปีเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่ไล่ดูนะ
เดี๋ยวนั่งลงก่อนนะ เดี๋ยวเดินไปดีๆนะเลย หลุกนะเลย
เนี่ยพอ
ครับ